ไปนกไม้ครับพี่น้อง ดีครับผม เอานกออกไปทำการ
เกิดเป็นอิหยังขึ้นมา
ต่อกันครับผม
เกิดมันหาทางออกบ่ได้พ่อแม่บ่มีเงิน
เบิ่งนกเก่าครับ เขาเนียดง่ายครับ
บ่ให้เงิน หาทางออกบ่ได้มันไปเฮ็ดอิหยังเจ้าของปาลูกปาเต้ามันไปลูกตัวตายเขาก็ได้เมียใหม่
นกที่หูงานครับผม
มันบ่เขาบ่ให้นำพอ3 มื้อแล้วคันลูกตัวเป็นหยัง ชีวิตคนเนาะเงินมันหาได้
ครับผม งานนกเขาห่อออกเดินทางแล้วครับผม ไปแล้วครับผม ไปเจอกันอยู่ไม้ครับผม ครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้ขี่รถหาไม้นะครับผม ครับมากับทีมงานครับวันนี้สิมาแข่งขันนะครับผม ชิงเงินรางวัลครับผมวันนี้ หาความหมานของนกครับ เป็นการแข่งขัน ประเภทรางวัลเดียวครับผม ใครหมานสุดก็คือได้ไปเลยครับผมนี่ ครับผมบรรยากาศนะครับ บ้านเฮาครับผมอันนี้จะเป็นเขตอำเภอเพ็ญครับผมจังหวัดอุดรธานีครับผม กำลังหาไม้ครับผม นี่สิมาหาความหมานของนกครับว่านกผู้ใดหมานสุดครับมื้อนี้ มีประมาณมาทั้งหมด6 ต่อครับผม ชิงเงินรางวัลประเภทเดียวครับผม หมายเรียบร้อยครับผม
ก่อนหมู่สุนทรกับบ่นับแต้มให้
เออ
งึดหลายเว้ย
นี่ครับ อาจารย์ครับผมเนาะ ถึงหมายครับผมหมายก็จะประมาณนี้ครับ เอาครับผม วันนี้ก็มาแข่งขันนะครับ เป็นการชิงเงินรางวัลเดียวครับผมหานกต่อที่หมานสุดครับวันนี้ ว่าไผ สิหมานสุดครับ
พันเขา
มั่นใจสิได้เบิ่งว่าค่ายใดเลี้ยงนกดีบ่ดีครับอุดมสมบูรณ์บ่
โอ้ยมือนี้
นี่มาทั้งหมด6ต่อครับผมอ่ะว่าสีหมานบันไดครับผม
บักด้วนหรือล่ามัดมือแหละเมื่อวานเนี่ย
ทุกคนต้องเอาของดีมาออกมางัดอยู่แล้วครับทุกคนเพราะว่ามาเบิ่งค่ายนกแต่ละค่ายครับผมมา จะเสียนเย่ๆทั้งนั้นเลยครับนกต่อนี่ประเภท
ไปนี่ละ
ย่างไปขันไปครับโยกขึ้นน้ำขันไปน้ำปลาเอกหมาดก้อนหมูครับผมไปลอยต่อมาผู้เดียวก็ปล่อยไปแล้วครับเพราะว่า
ได้คุยบ่เนาะมื้อนี้เนาะ นะ ได้คุยบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้ครับได้ก้อนหมูบ่ได้ครับเพราะว่ายังบ่ได้ตกลงกันครับ <laughs> นกหมาแห้ง
ได้คุยบ่เนาะ
นะครับผม มาลุ้นกันครับว่าสิเป็นไงครับอ่ะขอให้ทีมงานหมานๆทุกคนครับเลือกหมายใส่เลยครับผมมื้อนี้
ขอแค่ว่ามีเสลออยู่ในถุงนี้พอได้คุยกับ
เป็นเคสเป็นเคสเดี๋ยวประมาณสัก4 โมงแลงครับมาสรุปกันครับผมมื้อนี้จะได้ไปหลายหมายครับผม มาหาความหมานของนกครับมื้อนี้โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะได้ออกหาเลาะไซกันครับ ติดตามครับผมพี่น้องเบิ่งยางไปแล้วครับพี่น้องเป็นไร เป็นไรเหลียวครับพี่น้อง <laughs> จัดทอดกินเขาครับพี่น้องลูกชายผมเซียนน้ำโมหน่อยหิวเขาครับเอากินกินลูกเอาเดี๋ยวมาลุ้นครับพี่น้องว่าไผสิมานสุดครับมื้อนี้มีเวลาให้ฮอด4 โมงแลงครับผมรวมตัวกันครับแล้วก็มานับสกอร์กันครับผมว่าไผสิมานสุดครับนี่ <coughs> เอาหกต่อต้องมีแต้มแล้วครับผมมื้อนี้เอาตามลุ้นครับผม ครับผมพี่น้องหมายแรกผ่านไปครับผม ยังบ่มีสกอร์ครับ ถือว่าเหนียวมากๆนะครับผมนกป่าครับทีมงานอาจจะเดินทางมาถึงกันเบิดแล้วครับ
ขี้ไล่เลยเรื่องนี้
มึงเนี่ยก็คอยหน่อยดิ
เป็นไงครับ
นกป่านี้เหนียวมาก
โอ้ทีมงานครับ มาร่วมตัวกันเป็นไงอาจารย์บัวเขาร่วมบัวเขาร่วมเหมือนกันได้รุ่นเนี่ยจานเอกครับ จานทอนครับพี่น้องหมายแรก
ก็มันก็บ่เออเฮ้อจักเทื่อ
ยอมเลยนกปลานี่ผมก็คารวะคือกันผมว่านี่จะเป็นรอบที่สามแล้วนะ
ได้ยินแต่ตอนแรกอะล่ะ
อืม
บางคนขันโยนปุ๊บบ่ทันได้เฮียกนะบางคนซับอ่างหนุนอ่างใส่เลยได้แสดงว่ามาแล้วว่ามันอยู่ไสวะบินเข้าไปห้อง
หมายแรกผ่านไปครับผมใช่แล้วเอาน้ำกินกินเงือกินหยังก่อนบ่ง่ายไปก็ไปใส่เนาะ
เออ
เออพักพักก่อนเนาะ
พัก
ได้นกตัวนี้ผมมาตัว
เหนียวครับนกปลานี่งานเนาะหมายแรกอะยังบ่มีสกอร์ครับ เดี๋ยวไปติดตามหมายที่สองครับผมเดี๋ยวนกกินเงือครับ
ไปตัวนึงเฮ็ดไปกันนี่
มักด้วนออดจนออด
ครับผมง่ายไม้ครับผมพี่น้องตามหมายสองครับยังบ่ได้สกอร์ครับผมอ่ะครับผมง่ายไม้นะครับผมพี่น้องไปติดตามหมายที่สองครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ได้เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วครับผม เป็นป่านะครับผมพี่น้อง บรรยากาศนะครับผม การออกหาหมายครับผม ต่อนกกับทีมงานครับผม นี่ หมายครับ หน้าทีมอยู่หน้าครับผม บรรยากาศครับพี่น้อง หมาย
นี่ตีอะไรอยู่ โอ้ ตัวนี้จอมนะตัวเนี้ย นี่จอมที่อะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมาฮอดนกตีตะไลครับพี่น้อง อ่ะ ถึงหมายที่ 2 แล้วครับผม เอาจังไหน หม่องนี้มันน้อยเพิ่นวะ ป่า มันย่างไปบ่ได้แล้ว มันติดป่าไว้เนาะ มันสิมีลงบ้งไปนี่ดิ
ไหน ขอแต่ว่ามีนกเป็นตาสู้นะ ซอยเลย
ฮะ ถ้าบ่ไปทุ่งไงพุ่นแหล้ว
เอาจะมา บ่ฮู้จักทางนำเด้อ เออ ทางนี้เด้อ คนป่าคนเถื่อนเด้อ ทางนี้มา
ทางไหน
ซื่อๆ เด้อ
ผมก็ผมบ่เคยไปเลย
บ่เคยไปเคยมาจักเทื่อเด้อ
งานว่าสิไปทุ่งไง
ที่ได้หรอ ไป
ไปอีกป่าหนึ่งครับผม ตามครับผม อ่ะ พี่น้องถึงหมายที่ 2 แล้วครับผม เก็บภาพบรรยากาศครับผม นี่บรรยากาศเฮา ทุ่งบ้านเฮาครับ อันนี้ก็มาไกลครับ อันนี้เขตอำเภอเพ็ญบ่เนี่ย อันนี้มาอำเภอเพ็ญครับผมพี่น้อง เขตนี้ เอ้า ติดตามครับผมว่าสิเป็นไงครับ หมายที่ 2 ครับผม พักเบรกแล้วครับผม ตรงนี้ ข้าวเที่ยงครับผมพี่น้อง ทีมงานมีหมานแล้วครับ หนึ่งแต้ม ถือว่าโอเคแล้วครับผม ปลายขาแล้วครับผม มาหกตัว มีหนึ่งแต้มครับ กินข้าว โอ้ หิว หิวแต่ละคน แต่ละอาจารย์หิวข้าวทั้งนั้นนะครับพี่น้อง นี่ อาหารการกินเฮา กินข้าวป่าครับผม ข้าวใหญ่ เอ้า กินข้าวนำกันนะครับผม บัดนี้ ละ บายบาย ว่ากันอีกทีนึงครับผม เอาครับพี่น้อง บัดนี้กินข้าวกินน้ำตามป่าเรียบร้อยแล้วครับผม สิทำการเป็นย้ายเป็นหมายที่ 3 ครับ นี่ครับผม อาจารย์ต้อมนำไปแล้วครับผม หนึ่งสกอร์ครับผม มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม นี่ครับผม มาแบบฟลุกๆ เพิ่นว่า บ่ขันบ่หยังว่าซั่น เอารถก็บ่ติดแล้วครับ อีกคันหนึ่ง ว่าติดจังได๋วะ สิได้ไปวะเนี่ย แม่นน้ำมันเบิดบ่ รถบ่ติดครับทีมงานคันหนึ่ง เอาจังไดไปตามหมายที่ 3 ครับผม มื้อนี้ มากินข้าวปลาครับผม ย้ายหมายครับผม ทีมงานรถเสียครับผม ยันกันไปครับผม มื้อนี้ โอ้ อุปสรรคครับพี่น้อง ทีมยันกันไปครับผม เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งหมายต่อไปแล้วก็สิไปหาหัวเทียนมาเปลี่ยนครับผม ไฟจะเป็นหัวเทียนบอดครับ เช็คแล้วครับ ไฟบ่มาครับผม ทีมงานครับผม เอาติดตามเบิ่งครับผม อุปสรรคครับผมมื้อนี้ โอ้ มาต่อนกครับผม เอาตามครับผม ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่ 3 ครับ เป็นช่วงบ่ายครับผม ตอนนี้ก็ที่เป็นเวลา 13 นาฬิกากว่าๆ แล้วครับผม หมายครับ
ไกลในบ่าย 2 จะบ่าย 3 แล้ว
บ่ายโกโก้ครับผม เกือบสิบ่าย 2 แล้ว
บ่าย 3 แล้ว
ใกล้สิ 14 แล้วนะ ยังบ่ฮอดนะ นี่ครับบรรยากาศ หมาย 3 เอ้า ไปแล้ววะ โอ้ ไปก่อนหมู่ ผู้รถเสียไหม โอ้ย หมู่ละถ่ายไหม โอ้ ตาย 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 ไปพี่น้อง ติดตามหมาย 3 ครับผม ว่าสิเป็นยังไงครับผม ครับผม สวัสดียามมื้อแลงครับ วันนี้ ครับ ผลการครับผม แข่งขันมื้อนี้ ก็ถือว่าได้จบแล้วครับผม สี่หมายครับผม สี่หมายครับผม ผมต่อไปทั้งหมดห้าค้อนครับผม บ่ได้จักแต้มครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอทีมงานมาครับผม เดี๋ยวมาสรุปแต้มกันครับ มื้อนี้ก็มีผู้ได้คว้ารางวัลอยู่ครับผม ทีมงานครับ มาเดินทางมาคนแรกเป็นอาจารย์ท่อนเข้าครับ ครับ เป็นยังไงนะครับมื้อนี้ เป็นยังไงนะครับ ถือว่าย่อมเลยเนาะครับเนาะ นกป่า
ยอม
ค่อนข้างเหนียวครับผม มาถึงหกแต้ม เอ้ย มาถึงหกต่อครับพี่น้อง
เหนียวมาก
แต่ละโต แต่ละต่อมาก็บ่แม่นธรรมดาเลยครับ ก็ต้องเอาทีเด็ดออกมานะครับผม เพราะว่ามาชิงเงินรางวัลเนาะ โคสิบ่เอานกฝึกมาเล่นนะครับ แต่ละคนใส่นี่บ่หลุดสองสามไม้ครับผม แต่ละหมายครับ สี่หมายครับผม ทีมงานกำลังเดินทางมาครับ หิ้วนกหิ้วหยังกันมาครับผม ก็บ่เป็นหยังครับ เป็นเหมือนกับเฮาได้มาพักผ่อนกินข้าวป่าครับผม
เกมกีฬา
เกมกีฬาครับผม ก็มีแพ้มีชนะ ก็สิได้เบิ่งการเลี้ยงนกฝึกนกแต่ละคนครับ นกต่อออกมาหมายไกลครับผม ดูระยะทางก็บ่ธรรมดาเลยครับผม ของผมนี่ก็แปกับ 20 โลนะครับผม มาแล้วครับ ค่อยๆทยอยกันมาครับผม อาจารย์เอก อาจารย์เอกเฮาคือคำเขียดแต่ว่าเป็นไงอาจารย์เอก ส่งคำเขียดแท้ดูนี่ โอ้ย ไหนดูนี่ เหนียววะ อุตส่าห์มาเยือนถิ่นเจ้าของเลยนี่ ให้นำที่มา ให้นำทางมาอย่างดีพุ้นเด้ อันนี้คือคนหมานของเฮาครับผมนี่ สุภาพบุรุษ จารย์ต้อมเมืองอุดร จารย์ต้อมอุดรครับผม เป็นผู้โชคดีนี่ครับผม เอ้ย หนึ่งแต้มครับผม บ่รู้ว่าเป็นนางงามบ่ครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวรออีกสองอาจารย์ครับผม กำลังเดินทางมาครับ อีกจารย์หนึ่งกำลังเดินทางมาครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผมพี่น้อง กำลังขี่รถมาครับผู้หนึ่ง กำลังเดินทางมา นกป่ากับมีขันหลายครับ แต่ว่ามันก็บ่ทันมีตัวเก่งเนาะ ตัวเก่งเขาอาจสิต่อไปกินหมดครับ
ได้เลย
มาแล้วครับ
กลับแล้วเนี่ย
แม่น เป็นไงอาจารย์มานี่ เหนียววะ เหนียวหลายอาจารย์วะ ว่าสำคนบ่อาบน้ำอยู่ประมาณเดือนสองเดือนเนาะ ครับ เดี๋ยวเหลืออีกอาจารย์หนึ่ง
เชื่อไว้อยู่ที่เดียวเหรอ พวกที่ดีความเนี่ย
เฮ็ดดีบ่ นี่ตัวเฮ็ดดีนก
นกเขาไม่เขาลงเสียงกลางหน่อยนึงว่ะ ไอ้แม่งอีหลาบเสียงกลางหมด
<laughs> ได้มาก็สิลาบเลยแม่นบ่
โอ้ ค่อยใหม่
แล้วย้อนว่าสิลาบมันแล้วมันมาเหยียบ
ตีนคอยไหม้ว่าซั่น
ตีนคอยไหม้ว่าแล้ว
รางวัลยิ้มไป
เอ้ย ไปกินเบียร์ที่บ้านไม่เข้า กินเบียร์แล้ว
ได้เอาเงินรางวัลให้ครับ ผู้โชคดีครับผม เอานกมาเบิ่งเด้อนกล่ะ เออ
ปล่อย ปล่อย เขาคือธรรมชาติ
เออ ได้แล้วก็ปล่อยปะ
ปล่อยโลด
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตัว เขาต่อเพื่อ
มอบให้ผู้โชคดีครับผม นี่เงินรางวัล เอาละ จบ
ปล่อยสู่ธรรมชาติครับ อาจารย์ต้องไปหยิบปล่อยอยู่
มานอยู่ผู้เดียวครับ มาหก มาหกต่อ
เอามาปล่อยดีกว่า
เออ ไอ้แต้มหนึ่งครับผม
ปล่อยอยู่บ้าน
ปล่อยใส่กรง
ได้อ่างศูนย์พร้อมเนาะ มันว่าสิปล่อยได้ ตัวนี้สิปล่อยธรรมชาติมันว่า <laughs> คือธรรมชาติซั่น
อ่างสุดพร้อมเนี่ย
อ่างสุดคู่กับกลางอยู่
อ่างสุดหมด บ่มีอ่างสักคำ
สุดกับอ่างเนาะ
ไป เดินทางกลับเลย ไป ไปแล้วครับ รอบหน้า
ครับผม
มาม่วน มาม่วน
ไปก่อน เบียร์นกเหนียวระบาด
โอเคครับผม เก็บครับ